Hey new out Roblox Mart.
To main me.
Koha.
You can't hang to a siwa. Two core jump on Robux.
Hey Yud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ตั้งแต่ rate ห้าถึง rate เจ็ด และยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tum Ni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์
Yak Hog, Tamai Yak Farm, Tong Chai V Lub. High Level Farm, Ran Rub Farm Blocks Fruit. Rakatuk, Link Tai Lang Clip.
เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมนะครับ <laughs> คิดคอนเทนต์คลิปไม่ออกนะครับคุณผู้ชม แต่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 ว่ามันมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมเคยทำเมื่อนานมาแล้ว รู้สึกจะชื่อคลิปว่า map ที่ FC เป็นคนทำนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชม เป็นคอนเทนต์ที่ผมเคยทำเมื่อประมาณ ประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่แล้วนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้ทำมันอีกเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมลืม นั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่คือสาเหตุที่ผมไม่ทำคอนเทนต์นี้อีกนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้แบบคิดว่าจะเลิกคอนเทนต์นะครับผมแค่ลืมเว้ยคุณผู้ชม <laughs> ผมแค่ลืมเว้ยแต่ในวันนี้ครับผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกแต่ว่าผมจำได้ว่าผมเคยเปิดซีรีส์นี้ไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งส่งนี่ map อะไรมาก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมเขียนว่า test no name แต่ตรงนี้มันเป็น world peace น่าจะเป็น map เกี่ยวกับ One Piece นะฮะ Q dash กด double jump เท่ากับเดินชนจันทร์นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นลิงก์ Discord ของเขานะฮะผมยังไม่ได้เข้าเลย Discord ผมแม่งเยอะจัดอะมีเป็นร้อยเลยครับ <laughs> คือ Discord มันตัน หนึ่งพัน เซิร์ฟเวอร์หรือหนึ่งร้อยเซิร์ฟเวอร์ฮะหนึ่งร้อยเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแต่ของผมนะฮะมันตันไปเรียบร้อยแล้วเว้ยคุณผู้ชมโอเคนานๆจะมีคนส่ง map มานะฮะผมเลยนึกขึ้นได้เออ เขามีคนส่ง map มาผมมีคอนเทนต์นี่หว่าผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ map ของ FC ของเรานี่หว่าคุณผู้ชม เขาน่าจะเป็นเจ้าของ map เองนะครับคุณผู้ชมเนี่ยรีวิว map ผมได้ไหมโอเคน่าจะเป็นเจ้าของ map แหละ โอเค map ชื่อ Test World Peace น่าสนใจนะฮะ เกมพาร์มี donate เดี๋ยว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 รออันนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชม รอลองผมลองเล่นก่อนนะสมมติถ้าผมถูกใจนะเดี๋ยวผม donate ให้ เอางี้ไหมคุณผู้ชม ผมจะตั้งกติกาว่าถ้าใครนะครับทำ map แล้วส่งมาให้ผมเล่นเนี่ยแล้วผมถูกใจนะฮะผมถูกใจเนี่ยแล้วคุณผู้ชมตั้ง game pass donate ไว้ประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อย Robux นะครับถ้าไม่เกินหนึ่งร้อย Robux เนี่ยผมจะกดซื้อให้นะถ้าเกินผมจะไม่กดซื้อให้นะเพราะผมไม่มีตังค์ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองเล่นหน่อยนะสมมติถ้าถูกใจผม donate ให้เข้าใจไหมโอเคนะ เฮ้ยคุณผู้ชมเกมเขาดูดีนะฮะแต่ว่าเสียงเกมดังไปหน่อยดังจังว่าเสียงเกมอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย map สวยเลยนะเนี่ยตอนนี้เหมือนจะมี map เดียวนะฮะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเดินชมจันทร์กด shift เป็นการ dash มี Dark Knight Blade เคคุณผู้ชม เฮ้ยสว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 ย Dragon Flame Slash เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยโคตรสวยเลยครับโคตรสวยเลย สวยจริงสวยจังครับคุณผู้ชม Nine Sword Slash ไหน โอ้โห เฮ้ย ก็เป็นขึ้นดาบเก้าอันนะฮะเอ้ย สวยจริงสวยจังครับอันนี้ เฮ้ย ดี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 อันนี้เป็นอะไรอะดาบคู่ครับ Air Slash โอเค ก็เป็นการปัดขึ้นดาบแบบเป็นแบบตัว X นะฮะคาตานะ เฮ้ย ผมชอบตอนเขาถือหยิบดาบขึ้นมาว่ะ ดูดิอันเดียบชงชิงชงชิงด้วยปีแรก one eye dash โห ก็เป็นการแบบ dash เข้ามานะฮะ skill สอง Blue Raw Slash อันนี้เป็นกรงล้อสีฟ้าเหรอ โอ้โห ฟันแบบยับอะยับจัดนะครับ โคจิโย skill อะไรดาบอะไรวะเนี่ย shit what the เป็นการแบบ electric dash เฮ้ย มีคนเข้าตามผมมาด้วยวะนั่นใครวะน่ะ เราจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วกัน อุ้ยมันเท่เนี่ยคุณผู้ชมเกมนี้มันเท่นะ ผมชอบแอนิเมชันนะครับ เท่จัดนะฮะ เฮ้ย อ๋อ นี่เป็นดาบของล้อคุณผู้ชม เฮ้ยแอนิเมชันเขาดีเนี่ย โอ้โห แต่เอฟเฟกต์เขาแบบอาจจะยังไม่ดีมากเท่าไหร่นะฮะ แต่แอนิเมชันผมชอบนะ ผมชอบแอนิเมชันนะครับคุณผู้ชม เท่ดี Light Sword ดาบแสง อันนี้น่าจะเป็นแบบเขาน่าจะทำพวกดาบมาไว้ให้ test ก่อนนะฮะนี่ดาบแสงผลแสงเนี่ย มี skill ยิงลำแสงด้วย โอ้โห ใช้แทนผลแสงก็เลยมั้งเนี่ย ฟึบ กด V Sky of Light Light Fire What the fuck ใช้ดาบแสงในการบิน ดูดเขาน่าจะอันนี้เลยนะ น่าจะทำแทนแบบทำแทนผลแสงเลยครับ ใช้ดาบแสงแทนผลแสงไปเลยเนี่ยคุณผู้ชม ดาบกิฟฟอน ผมชอบแอนิเมชันนะครับ เกมนี้เท่ดี ไม่รู้ฮะ มันดูแบบขยับเยอะดีฮะ รู้สึกเฟี้ยว เดี๋ยวนะนี่ดาบน้ำแข็งเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ดาบน้ำแข็งอันนี้เออ นี่นี่นี่เมื่อกี้ดาบกิฟฟอน โอ้โห โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเกมดีนะครับคุณผู้ชม เกมดี เกมดี ว้าว โคตรเท่ โอเค อลังการอ่ะ เกมดีครับคุณผู้ชม ว้าวดูดไอเอ็ดนี่มันดาบน้ำแข็งหรือผลน้ำแข็งวะ เฮ้ย เฮ้ยหูเฮ้ย อันนี้เท่ครับ อันนี้เท่ อันนี้เท่ อันนี้ชอบ แอะ ฟันกูตายเลยตูด เฮ้ย อันนี้น่าติดตามนะฮะคุณผู้ชม แบบนี้น่าติดตามเว้ย อันนี้ อัน อันนี้ดีครับ แบบนี้ดี เฮ้ย ชอบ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  จัดไป donate ไป ชอบครับ ชอบมาก เท่ เอา donate ผมไปฮะสิบ Robux ตั้งไว้สักห้าสิบผมคงจะกดซื้อเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แต่เขาตั้งไว้ห้าสิบก็ไม่เป็นไร ก็กดให้เหมือนเดิมแหละ เรามาหาจากอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมคลิปที่ผมเคยทำไป มันมีถึงกี่ part นะ part ห้าเลยเหรอ งั้น part นี้ก็เป็น part ที่หกนะครับคุณผู้ชม ว้าว มีถึง part ห้าเลยฮะ สุดเจ๋ง โอเค โอเค นี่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  เราหาจากคนที่เขาส่งมาดีกว่านะฮะ อ่าไทยบอก Open Now เออชื่อนี้ดีไทยบอกเป็นยังไงอ๋อว้าวดูเป็นเหมือนแบบแนว roleplay นะฮะอืมก็ลองเข้าไปดูเผื่อ map สวยเผื่อ map สวยถ้า map สวยเดี๋ยวผมกดซื้อ game pass ให้สักอันหนึ่งเอาเป็น Thailand Plus ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมกดซื้อ Thailand Plus ให้ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นแบบแนว roleplay สักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมผมเลยไม่รู้ว่า map roleplay แบบอื่นมันมีสวยกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย แฮชแท็กหยุดเชื้อเพื่อชาติอันนี้อันนี้น่าจะนานแล้วนะแฮชแท็กนี้เนี่ย ทำไมอันนี้มันคล้ายๆ City Thailand เลยวะคุณผู้ชมผมเคยเข้า City Thailand ผ่านๆนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจ map มันนะ Poster Production มันจะมี Production ผมสักอันไหมตรงนี้เนี่ย แบบให้ผมยืนเฟี้ยวๆอยู่ตรงนี้เลยนะเท่น่าดูไม่ก็เป็นเสื้อผมก็ได้ Epic Shirt Shop โอ้ดูดมันไม่มีเสื้อผมวะเสื้อผมก็ epic พอตัวนะ หกแปดห้าเก้าศูนย์ศูนย์ชื่อเขาเท่มากเป็นตัวเลขด้วย เฮ้ยคุณผู้ชมตรงนี้เขาทำ ยู ไอ เป็นภาษาไทยเลยฮะเงินศูนย์บาทค่าทำงานศูนย์ เกมนี้มีงานให้ทำด้วยเหรอ เป้าหมายและความสำเร็จของเกมนี้ความสมบูรณ์ของแบบนี้ทำไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายก็คือมีคนเล่น หนึ่งพัน ต้องการทำเงิน หนึ่งร้อย Robux โอเค มาสนับสนุนเขานะฮะมากดเล่นให้เขาหน่อยครับคุณผู้ชมจะได้เป็นการสนับสนุน developer นะครับ ค่าทำงานบวกห้าสิบ ลูกชิ้นสิบบาท อ๋อมานั่งขายอย่างนี้เลยครับแล้วใครจะมาซื้อผมวะเนี่ยซื้อเองก็ได้อะ ซื้อไม่ได้อีกไม่มีตังค์เลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะเขาเป็นพวกยูทูบเบอร์หรือเปล่าครับหรือว่าเขาเป็นแบบ developer อาจจะเป็นแบบยูทูบเบอร์ creator นะฮะที่เขามาเล่นก่อนผม ถ้าเป็นตรงนี้เป็นยูทูบเบอร์จริงผมน่าจะยืนตรงนี้นะ <laughs> ตรงนี้แบบเป็นซุ้มเป็นบูนะครับคุณผู้ชม โอ้ map เขาใหญ่อยู่นะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหเป็นพระพุทธรูปคุณผู้ชม ว้าวดูเยาพุทธรูปตรงนี้ด้วยเว้ย ผมไม่อยากขึ้นไปกลัวมันจะบาปเอ้ยเอาโอเคกูนั่งได้ด้วย <laughs> นั่งได้เฉยเลยว่ะ สมัยนั้นประมาณสามสิบปีที่แล้วนะครับเป็นช่วงที่ map roleplay Roblox ในฮิตมากนะคุณผู้ชม แต่ทำไมไม่รู้ว่าผมไม่ชอบ map roleplay อ่ะ ผมเลยไม่ได้เล่นหรืออัดคลิปเนี่ยผมไม่ชอบแบบ roleplay สักเท่าไหร่ ผมเข้ามาเพราะว่าอยากเสพติด map ของเขาเนี่ยแต่ผมไม่ได้ชอบการ roleplay กันสักเท่าไหร่เนี่ยขี้เกียจพิมพ์มาเลย บาง map ผมเข้าไปเพื่อแบบเอ้ยไปดูความสวยงามของ map เขาเนี่ยคือ map เขาทำมาสวยจริงเว้ยแต่มันเป็นเกมแนว roleplay ซึ่งผมไม่ได้ไม่ เอาเกมมันดีเลยฮะแต่ผมแค่ไม่ชอบเฉยเพราะว่าผมขี้เกียจพิมพ์สื่อสารกันนะสมมติถ้ามันเปิดไม่ได้มันจะแบบเออมัน roleplay สนุกเลยถ้ามันเปิดไม่ได้แต่มันเปิดไม่ได้ไง เห็นข่าวว่า Roblox เขาจะทำเปิดไมค์ได้นะซึ่งผมก็รออยู่ไม่รู้จะมาตอนไหน โอเคจบไปสำหรับแบบนี้ส่วนตัวผมถือว่า map ก็สวยใช้ได้นะเดี๋ยวผมกด donate ให้ละกัน อ่าเอาอันนี้ไปเลยก็กันนะฮะสนับสนุนยี่สิบ Robux ไป เขาอยากได้ Robux จากเกมนี้ร้อยหนึ่งนะผมกดไปละยี่สิบขาดอีกแปดสิบฮะ แบบต่อไปเป็น roleplay roleplay อีกแล้วขอข้าม roleplay ไปก่อนได้ไหม วันพีซครับดาร์กพีซเฮ้ยผมเคย cast หรือเปล่าดาร์กพีซ ว้าวดูเขาปิดไปแล้วอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะเสียใจด้วยนะฮะ โอ้เราอุตส่าห์จะมา test ในวันนี้ซะหน่อยนายนันปิดไปแล้ว ไฟล์ game pass no shit เข้าไม่ได้อ่ะเสียใจด้วยอ๋อมี map มาให้รีวิวครับคนไทยอ่ะเอาอันนี้ map เมื่อกี้มารีวิวไปแล้ว อันไหนดี roleplay อันนี้ไหม อ่ะลองดูอันนี้ก็ได้ฮะจาก Over A Channel noob dot exe มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ลองเข้าไปเล่นดูโอเคแม่งเสียงมาแล้วว่ะเขาใช่ map ผีนะคุณผู้ชม อ่ะเปิดเสียงเพื่ออรรถรสใช่ไหม กด shift เป็นการวิ่ง ผมคิดว่าจะเป็น map ผีโอ้โห แขนใครหรืออะไรของใครวะเนี่ย อ๋อน้ำหอมหรือเปล่าครับน้ำหอมน้ำหอม หรือว่าน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยวะเขาอาจจะทำเป็นแบบน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยก็ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องหรอกอย่าไปคิดในแง่ร้ายดิ โอ้โหน้ำหวานเฮลซ์บอยตกอีกแล้ว ใครทำน้ำหวานเฮลซ์บอยตกตรงนี้ไม่ไม่ใช่เลือดแน่นอนใครจะไปคิดว่าเป็นเลือด คนนี้โอ้โหกินน้ำหวานมากเกินไปก็งี้เลยครับ ผมได้ข่าวล่ำลือว่า The Maze เนี่ยเป็นเกมแนวผี แต่น่าจะเป็นผี noob หรือเปล่าครับแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะสับซาวหลอนๆมาคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อไหร่ผีมันจะมา jump scare ผมวะผมก็รออยู่เนี่ยอยู่ผมยังเดินไม่เจอจุดที่ผีจะมา jump scare วะคุณผู้ชม มันต้องมีซิจุดที่ผีต้องมา jump scare ผมนะ ประตูปิดอีกอะ เฮ้ยห้องอะไรโอ้โหข้างนอกนี่แบบโล่งๆแล้วนะฮะ มันต้องมีสิจุดที่ผีจะมา jump scare ผม stamina ก็หมดเร็วเหลือเกิน ไม่ใช่ไม่จุด jump scare จริงเหรอคุณผู้ชมครับ เจอแต่น้ำแดงเนี่ย what the fuck shit เป็นแบบผีที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยเนี่ย <laughs> แบบ อ๋อผมรู้แล้วเว้ยคุณผู้ชม noob dot exe noob dot exe แสดงว่าพอเป็นแบบเกี่ยวกับ noob ตัวนี้ใช่ป่ะ แล้ว noob ตัวนั้นอยู่ไหนนะผมก็จำทางไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าแถวๆนี้แหละ มันมี noob ที่เลือดน้ำแดงหัวแตกอยู่นะฮะ โอ้โหเจอน้ำแดงอีกแล้ว เราเจอน้ำแดงบ่อยเกินไปแล้ว นี่ฮะนี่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  ผมจะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังนะครับคุณผู้ชมผมเดินมาสักพักหนึ่งแล้วผมพอจะสรุปเนื้อเรื่องได้นะฮะ นี่ฮะนี่คือ noob และนี่ก็คือบ้านของ noob นะครับ noob คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนชอบทำเขาวงกตนะคุณผู้ชม พอเขาทำเขาวงกตเนี่ยเขาก็ชอบกินน้ำแดง แล้วเขาก็แบบกินน้ำแดงมากนะฮะกินจนเมาเลยคุณผู้ชมคือคุณคนนี้นะครับกินเหล้าไม่เมาครับแต่กินน้ำแดงเมา พอกินน้ำแดงเมาเนี่ยเขาก็เดินไปเดินสเปซสปาทำน้ำแดงร่วงแล้วเขาก็ไปหยิบขวดใหม่มาแล้วก็ทำร่วงฮะ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเขาทำขวดน้ำแดงร่วงแล้วเขาก็ลื่นน้ำแดงตัวเองตายครับนี่คือสาเหตุการตายของนูบนะฮะ สรุปคือเกมนี้ไม่มีผีอะคุณผู้ชมไม่ไม่น่ากลัวด้วย <laughs> กูกูว่าลุ้นตั้งนานกูจะเจอผีหรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าไม่เจอนะเอาว่า จบคลิปแล้วสำหรับใครที่ทำแบบนะครับส่งมาเลยใต้คอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นเอง แนะนำเปิดเป็นแบบสาธารณะไว้เลยเพราะว่าแบบคุณปิดไว้ผมไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะ ก็ ถ้าใครเป็นเจ้าของแบบหรือทำแบบนะฮะกำลังฝึกทำแบบอยู่เอามาให้ผมลองเล่นได้เลยครับเดี๋ยวผมก็จะงัดคอนเทนต์นี้ไปทำเรื่อยๆเนี่ยจะได้แบบสนับสนุนให้คนไทยทำแบบมากขึ้นนะคุณผู้ชม โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย ใครทำแบบส่งมาส่งมาเลยส่งมาแนวไหนก็ส่งมาอนิเมะ แนวผี แต่ขออย่างเดียวจะเป็น roleplay ได้ไหมหรือจะเป็นแบบ แบบโชว์ภาพสวยอะแบบทำกราฟิกเก่งใช่ไหมทำกราฟิกในเกมเก่งก็โชว์ภาพสวยก็ได้นะ ก็ส่งมาจะแบบแนวไหนก็ส่งมาหรือว่าทำยังไงก็ได้ฮะส่งมาเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะผมบ๊ายบาย